อัชชาสวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่กับ คิงซีเฮนะครับวันนี้มา เล่น Minecraft โปเกมอนนะครับมือถือนะ วันนี้เราก็จะเลือกตัวอะไรนะทุกคน ผมผมเลือกตัว นี้นะทุกคน ได้คนตัวดี เริ่มแรกแล้วก็ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เป็นแบบนี้ นี่เปิดแมปไปด้วย รองเท้าบูท ก็ทุบ ไอตัวนี้ทุกคน ตัวนี้จะเป็นมันเนี่ยผมว่าโหดอยู่นะ ที่มันสามารถแปลงร่างเป็นร่างแดงได้ มันบินได้ ว่ามันน่าจะบินไม่ได้ทุกคน แต่มันมีปีก นี่ก็ยูธาตุไฟนะ แล้วเราไปตัดไม้ก่อนนะ แรกๆหน่อย ตัดไม้ไปตัดไม้ไป โยนขวานทิ้งไปเลยเอา โยนขวานทิ้งไปเลย เอาตัดขุดหินเอา โอ้ทำไมแดกจัง โอ้แหลกแหลก แหลกจัด อืม อีกก้อนนึงก็ได้ ประมาณนี้นะคน ครับตัวขานะครับ และเพื่อมาครับ เอาตอนนี้ครับ เก็บตัวขานะ กระตุกกระตุกแหลกๆนิดๆไม่นิดละ โอ้ มีคอยคิงด้วย ลงไป นี่ท่านี้แหละ นั่นแหละ ใครตายอ่ะ มันจะไม่ตายได้ไง ผมธาตุไฟมันธาตุน้ำ บ้าหรือเปล่า โคตรเฟี้ยวมาวันแรกก็ตายละ ตายโดยคอยคิงเวลแปด ต้องไปหายนั่นอีกโอ้ โปเกมอนเซ็นเตอร์ ไปเดินเลย ตัวอะไร ช้าง เดินไปเรื่อยๆ จนเจอโปเกมอนเซ็นเตอร์นะทุกคน ไปแป๊บนึงนะทุกคน ผมรู้แล้วปรับยังไงดี เอา เลื่อนลงสุดเลย เจ็ดแล้วกัน อ่ะ ว่าแล้วแหลกเพราะไอ้นี่นี่เอง แหลกเพราะช้างปรับช้างเยอะเกินไป ปรับตั้งสิบสองแล้วทุกคน ก็เลยแหลกกระโหลดแมปไม่ทันไง เจอแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ ตัวอะไร นี่ไง หมัดอะไรไม่รู้สักอย่างนะเป็นประเภทต่อสู้ น่าจะใช่นะ โอ้ย นี่เราเจอโปเกมอนเซ็นเตอร์นะทุกคนดู โคตรนาน ก็ฟรีไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ไม่รู้ ช่างมัน เราไม่สนทุกคนแค่ หาโปเกมอนเซ็นเตอร์ก็พอแล้ว อุ้ย อะไรอ่ะ โอ้ยเทพ เทพ แรกนะทุกคน แม่หวังจะจับเทพปาไป นี่ ปาไป เอา ปาไม่โดน เอา ต้องปาไงให้โดนนะทุกคน ไม่ใช่ อะไรแค่มันปาไง ยังปาจากระยะสูง อืม เอาเทพ อะไร โอ้ย ผมไม่ยอมวันนี้ต้องจับเทพไม่ได้ อืม ไม่ติด โอ้ย อืม เชื่อผมนะ มัน มันไม่ติดหรอก โปเกมอน ยังไงผมก็สู้ไม่ได้หรอกเวลตั้งเจ็ดสิบ จากโปเกบอลติด แค่นี้ติดไม่ได้หรอก คืองานเป็นไปไม่ได้นะทุกคน ก็คือวันแรกเราก็เจอเทพเลยนะทุกคน ขอแคปหน้าจอด้วย เพื่อให้รู้ว่าเราได้เจอเทพ ก่อนแคปเนี่ยเมื่อกี้เห็นโปเกมอน ซึ่งเรายังไม่เอา แคปหน้าจอก่อน แชะ ร้อย ที่เหลือก็ โอ้ยทำไมมันแหลกจังแท้ ทำไมเราเดินไปเดินมาเจอเทพด้วยเนี่ย เทพเกิดเฉยเลย มันต้องปาตรงไหนอ่ะ ฮะ งงเลยเนี่ย แม่ง ปาไงแม่งก็ไม่ติด ปาตรงนี้อ่ะเออตรงนี้แล้วกัน เรา ใกล้ไปป่ะ โอ้ยหนอ อยากจับเทพนะแต่เทพมันไม่ยอมเนี่ย เทพมันจับไม่ได้ไงมันไม่มี บอลบอลแล้วก็ ไม่มี อะไร เนี่ย โอ้ย เทพไปละ อะไรอ่ะปัง อ้าว จะทำไง ไม่ติด อืมไม่ติด อืม อืม ไม่ติด อืมไม่ติด อ๋อยัง ไปแล้วโอ้ ไม่ติดสักลูกนึงไอ้หาย มาวันแรกเจอน่าจะเป็นไม่ใช่แต่มันชื่ออะไรนะ อีอี จำชื่อไม่ได้ กระบอลเกือบหมดตัว เพื่อเทพคนเดียวนะเนี่ย ไม่เจอเลย มอนเซ็นเตอร์อยู่ไสวะ โอ้โหหกสิบ อืม หรือมันไม่มีวะทุกคน ทำไมเราหาไม่เจอ อยู่ไหนอะเนี่ย ไม่เจอนะ วิ่งสุดเนี่ยแล้วมันไม่เจอนะ เออแปลกว่ะ อยู่ดิ วิ่งอ้อมมาทั่ว ตอนแรกโคตรโชคดี อยู่ก็วิ่งไปวิ่งมาเจอ อะไรอย่างเทพ ไม่รู้ชื่ออะไรนะก็ลืม ชื่ออะไร อย่างนั่น จำชื่อได้นะ จำชื่อไม่ได้ไง อย่างกูก็ ก็รู้อยู่ ว่ามันติดอยู่นะยังจะปาให้มันเสียกูจะบอก ไปเรื่อย ไม่ไปไหนนะหายนั่นแหละ โคตรโชคดีอยู่มาเกิดต่อหน้าเฉยเลย อี พี นี้เราขอแค่หายนั่นก่อนก็ได้ โปเกมอนเซ็นเตอร์ หาไม่เจอก็หายเจอ คลิปเนี้ย เจอเจอเหอะ วิ่งทั่วโอ้ยไอตัวนี้นี่ว่ะ ที่ฟิตตอนใช้อ่ะ ที่มันมีอะไรสักอย่าง โอ้ย โคตรแหลก แล้วผมปรับช้างน้อยมันเลยมองไม่เห็นว่ะกวาดทั่วแล้ว มันไม่มี หาจนจะทั่ว เฮ้ยอย่าบอกนะว่า ว่ามันจะอยู่ตามไหนล่ะ ไม่ใช่ คิดว่าไอ้คิตตันนั่นน่ะ ผมว่าอาจจะใช่แต่เรายังไม่คุ้นนะ เพราะว่าเราขอหา โปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนหรือโปเกมอนเซ็นเตอร์มันไม่มีอยู่ใน สวรรค์หน้า เออ แต่ผมว่ามันมีนะแต่ว่าแค่มัน หาไม่เจอ หายาก จัด โอ้จะตายอ่ะเนี่ย โอ้ยโผล่ทีละจุดทีละจุด อืม อะไรอ่ะ โอ้บ้านโจร โอ้ยแหละค้างค้างโอ้ ไป มันมีโจรไหม มีไอ้ชิบหาย แล้วมีหมู่บ้านหรืออะไรหรือเปล่า หาย ด้วยสิ เจอไอ้นั่นนี่ว่าไบโอมเนี่ย น่าจะมีนะ ผมว่า แต่ขอเก็บไอ้นี่ก่อน เดินตกลาวาชิบหายตอนเนี้ย ขุดเลยกลัวอะไร ไป มันไม่มี monster หรอกมั้ง อืมวิ่งช้าเลยทีนี้ ไหนนั่นนี่วะ ที่ซาโตชิเคยใช้ไง โอ้ยเดินดีๆหน่อย อย่าตายก็พอ ไอ้แกะไฟฟ้ามันอยู่ตรงนี้ แล้วปกติมันอยู่ ที่ฝาหน้านี่มันจะมีตัวที่มันเป็นไฟฟ้าไหม คืออะไรอ๋อไอ้นั่น ที่ซาโตชิใช้ ที่สู้กับไอ้นั่นอะเขาเรียกอะไรวะ แซดดี้อะไรสักอย่างอะ ภาคอะไรสักอย่างอะถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ตอนเนี้ยตาย แมวันเซ็นเตอร์ก็ไม่เจอโอ้ อด ไอตัวอะไรอะ โคตรสวย เจโด โอ้ไม่เจอว่ะ หายไปไหนวะ เนี่ย จะจบคลิปอยู่แล้วก็ยังไม่เจอ ตั้งแต่มืดเย็นจะวานแหละ ไม่เจอเลยนะ แล้วตรงฝั่งนู้นคงจะมีอ่ะ อ้าวมีจริงด้วย อะไรกันครับเนี่ยอุ๊ยเกือบแตก อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย คอลองคอลองเลย ทั้งนานไม่เจอเพิ่งมาเจอตรงนี้โอ้โห ท้อจัดเลยนะเนี่ย ที่ที่มันสวยๆไม่เจอ ดันมาเจอตรงนี้ เออทุกคนแล้วมันต้องหาเตียงจากไหนอ่ะ อันนี้มันไอ้นั่นนี่หว่า ที่มันมีไอ้จิตอะไรอย่างเงี้ย ที่มันพุ่งเป็นสีฟ้า โอ้ย ตาย ผมขอเสกเตียงให้ทุกคน เพราะมันแม่นี่ไง เฮ้ยเอาดีๆนะอย่าให้สมุด หายนะ หมดหายชีวิตเปลี่ยนเลยอะ เช็คพอยต์นะ ใช่ไหม ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงแค่นี้ก่อนนะทุกคน